สวัสดีครับ เราจะพาทุกท่านมาวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร มากราบองค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วันนี้ครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญ ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน เป็นวันที่คล้ายวันมรณภาพขององค์สมเด็จพุฒาจารย์โต ครั้งกระนั้นท่านได้มรณภาพบนศาลาเก่าวัดบางขุนพรหม ตรงกับแรม 2 ค่ำเดือน 8 ปีวอก วันที่ 22 มิถุนายน ที่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างระลึกถึงองค์สมเด็จพุฒาจารย์โต เราได้มาร่วมกันกราบสักการะ ขอพร ขอบารมี ขอความสำเร็จให้กับชีวิต ในงานพิธีครั้งนี้เราได้จัดบายศรีดอกไม้เครื่องสักการะเพื่อการเคารพแสดงถึงการบูชา วันนี้ครับท่านเจ้าคุณสวงได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนชัยมหามงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามาเจิมเทียน เจิมบายศรี เป็นประธานในพิธี ในวันนี้เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ทุกคนได้มีความเจริญ มีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต พิธีครั้งนี้มีธูปเทียนแพเทียนขมา เพื่อการเคารพแสดงถึงการสักการะ และได้รับเกียรติจากพลตรีชัยนาท ญาติฉิมพลี ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมคณะ อาจารย์วันชัยสุพรรณได้เมตตามาร่วมประกอบพิธี ในวันนี้ครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่อยากให้ทุกคนได้ระลึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพุฒาจารย์โต เราจะดำรับพิธีด้วยการจัดเครื่องมงคล ขันโตกห้า มีขนมมงคลห้า ดอกไม้มงคลห้า พืชผลธัญญาหารห้า ผลไม้ห้า และมีบายศรีตั้งประกอบด้วยสี่ทิศในและแปดทิศนอก เป็นการประกอบพิธีถูกต้องตามหลักพราหมณ์ เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาร่วมประกอบพิธีไม่ได้ รายชื่อที่ส่งมาจากต่างประเทศ จากร้านวิปัสสนาประเทศมาเลเซีย ที่สามารถติดตั้งไว้ เพื่อขอพรขอบารมีให้กับทุกคนได้มีความสุขความเจริญ คณะพราหมณ์มาร่วมประกอบพิธี อาจารย์เอกมหามงคล อาจารย์อ๋อบ่อทอง พราหมณ์ฟิล์มบ่อทอง ได้ร่วมประกอบพิธีพราหมณ์ และมีอาจารย์ประกาย ณ สงขลา กำกับพิธีด้วยฤกษ์ วันนี้ครับ ต้องขอให้ทุกคนได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร ขอบารมี ขอความสำเร็จในชีวิต เดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญที่สุด หากท่านใดได้ร่วมประกอบพิธี หรืออธิษฐานจิต สมาธิภาวนา เพื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพุฒาจารย์โต พระองค์สมเด็จพุฒาจารย์โต เป็นพระเถรานุเถระที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างให้การสักการะ ให้การเคารพยิ่ง
คุณพระธรรมขันธ์ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธาตุคาถา คุณพระสถูปเจดีย์ คุณพระศรีมหาโพธิ์
ใครได้ร่วมเข้ามาประกอบพิธี หรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ระลึกถึงคุณความดี เป็นมหามงคลยิ่งกับชีวิต ก็ชีวิตจะได้พบกับความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า วันนี้ครับ คณะพราหมณ์ร่วมทำพิธี ร่วมตั้งใจ อธิษฐาน ขอพร ขอบารมี ขอความสำเร็จในชีวิต ให้กับทุกท่านได้พบกับความเจริญ ความสุข ความสำเร็จ องค์สมเด็จพุฒาจารย์โต หากระลึกถึงท่าน นั่งสมาธิภาวนา ขอพร ขอบารมี ระลึกถึงคุณความดี และความดีที่เราสร้างให้เป็นตามเจตจำนงขององค์สมเด็จพุฒาจารย์โต สร้างความดีเพื่อเป็นกุศล สร้างความดีอุทิศตนให้กับทุกคนมีความสุข และเราจะได้รับความสำเร็จได้รับความสุข เป็นที่ยอดยิ่ง วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้รับความเมตตาจากสถานที่ในการประกอบพิธีขอพรที่วัดระฆังโฆสิตารามในวันนี้ ให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์ทั่วๆ กันครับ